เห็นไหมใช้ไปรอบแรกโอ้โห ใบงามมากทั้ง โหระพาทั้งมะกรูดมะนาวโอ้โหบ้าใบสุดๆเลย สอง สามขี้วัวใช้ห้าช้อนเหมือนกันสาม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้มาเจอกับใบ โหระพานะครับ ปลูกโหระพา ดูแลรักษาโหระพา อย่างไรให้บ้าใบตลอดชีพ <laughs> นี่ผมปลูกไว้ในหม้อหุงข้าวนะขโมยหม้อหุงข้าวแม่บ้านมามาปลูกนะครับ รอบที่แล้วทำคลิปโหระพาบ้าใบไปแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหม กินไม่ทัน <laughs> แต่วันนี้ถามกันเข้ามาอีกแล้วอยากดูวิธีการดูแลรักษาวันนี้ผมจะมาตัดให้ดูเลย มันสั่นเลยสิบ่ นี่ แดงเลย วิธีการตัดนะครับ จะให้ดู ตัดช่วงนี้นะ ช่วงนี้ นี่ ตัดช่วงนี้มันจะเหลือตรงนี้อยู่ยอดตรงนี้สองกันสองอัน ให้เขาเกิดเอาใหม่นะครับตัวที่เราตัดเราก็จะนำไปขยายพันธุ์ต่อนะ ตัดแต่งทำไมตัดแต่งให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับ เพื่อ เวลาหนอนแมลงมาลงมันจะได้ มันไม่มีที่หลบซ่อน ถ้าเราไม่ตัดเดี๋ยวเขาจะมาลง นี่ สะอาดละ ปลูกดูแลรักษาอย่างนี้นะครับ อยู่กับเราได้ตลอดทั้งปีนะ มีใครทำแบบนี้บ้างครับ ผมว่า หลายคนที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้คงจะ ขันไม้ขันมือแหละ <laughs> อยากจะ ไปทำแล้วใช่ไหม เนี่ยยังมีตัวหนึ่งนะ เห็นในฝานี่ไหมนี่เป็นผักชีนะเนี่ย ผมปลูกแบบป่าธรรมชาติเลย <laughs> เพื่อป้องกันการล้มนะครับแล้วก็แมลงหนอนแมลงเยอะด้วย อ่ะโซนนี้นะครับ ผมจะทำการตัดทีหลังนะ เดี๋ยวจะมาปรุงสูตรปุ๋ยก่อนครับ เตรียมสูตรปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วไปไปดูการปรุงกันนะครับว่าใช้ปุ๋ยตัวไหน ทำให้โหระพาบ้าใบขนาดนี้วันนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับ น้ำหมักจากอาหารปลา เห็นไหมใช้ไปรอบแรกโอ้โห ใบงามมากทั้ง โหระพาทั้งมะกรูดมะนาวโอ้โหบ้าใบสุดๆเลย จะใช้น้ำหมักจากอาหารปลานะครับ จะใช้อยู่ที่ห้าช้อนนะน้ำอัตราส่วนวันนี้เราจะใช้อยู่ที่น้ำหนึ่งลิตรนะครับ ก็มีอยู่สามกระถางแค่นั้นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวเชื้อของเราอย่างดีครับไม่ต้องห่วง ใครมีใครทำตามสูตร น้ำหมักอาหารปลาแล้วบ้างนะครับเห็นผลดีอย่างไร ลองมา ลองมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ นี่เป็นน้ำหมักขี้วัวนะ น้ำหมักขี้วัวใช้ห้าช้อนเหมือนกัน อันนี้ของดีนะเนี่ยเพื่อน โอ้ทำไมมือสั่นแท้ เนี่ย สาม สี่ ห้า ถามว่าใส่หมดได้ไหมได้ครับ มีประมาณสามกระถางเนาะแต่ก่อนที่เราจะทำการรดด้วยปุ๋ยนะครับผมจะเติมด้วย ดินหมักของเราก่อน ให้เต็มเลยนะ เพื่อเพิ่มสารอาหารนะครับ เนี่ยถึงว่าปลูกปลูกยังไงได้กินทั้งปี จริงๆทั้งปีทั้งชาติจริงๆ นี่ เติมสารอาหารเข้าไปเรียบร้อย นี่นะครับ ต่อไปเราก็นำตัวปุ๋ยฮอร์โมนของเรามารดราดได้เลย สำหรับกระถางหม้อข้าวนี่นะครับใช้อยู่ประมาณสองสามถ้วยก็พอ นี่ ตัวนี้พอนะครับแล้วก็ทำการรดน้ำตามปกตินะทำการรดน้ำตามปกติ เนี่ยรับรองนะครับ ใบโหระพาจะมีให้เราเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยแหละส่วนที่เหลือทำไมไม่รดให้หมด <laughs> ยังมีเพียบเลยครับนี่กระถางนี้ก็ทำการตัดแต่งเหมือนกันนะ กระถางอยู่ข้างในอีกนะครับเห็นไหม อันนั้นก็จะตัดแต่ง รอการตัดแต่งนะครับเอานะครับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการ ดูแลรักษาต้น โหระพานะครับ วันก่อนบอกใบแมงลัก <laughs> พลาดอย่างแรงเลย ทำการปลูกแมงลักเสร็จแล้วมาทำคลิปโหระพานี่มันก็ติดปากมีใครเคยเป็นไหม <laughs> ติดปากโหระพา โดนบ่นเพียบเลย แต่ <laughs> ไม่เป็นไร นะครับ อ่ะวันนี้ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับพี่น้องเกษตรเราเนี่ยแหละ จะได้รู้ถึงวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆเนาะบางคนบางท่านก็ไม่รู้นะ สำหรับเพื่อนที่มีความรู้ในเรื่องอื่นนะครับสามารถคอมเมนต์ สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้นะว่า เพื่อนๆมีวิธีในการดูแลรักษาต้นโหระพา ของแต่ละสวนเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่มันก็ไม่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับที่สวนผมใช้เป็นแบบแบบนี้เนาะ หรือใครที่ มีปัญหาในเรื่องของการเกษตรนะครับ มีหนอนมีแมลงมาลง สามารถคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ในกลุ่มเราจะมีเพื่อนๆที่มีความรู้ จะมาตอบนะครับถ้าผมไม่ถ้าผมไม่รู้นะ ผมก็จะรอให้เพื่อนๆ ในกลุ่มของเรามีมีเพื่อนๆที่เก่งๆหลายคนเลย นะครับ ทำเกษตรเก่งๆหลายคนนะครับจะมาตอบคอมเมนต์ตอบคำถามให้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะดู ดกๆเลย สวยงามมาก บ๊ายบายสวัสดีครับ